สวัสดีครับพี่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ session ที่ห้านะครับวันนี้นะครับ session ที่ห้าสำคัญมากๆนะครับพี่พี่น้องจะได้เห็นภาพรวมนะครับว่า ทำไมความคิดของนะครับ ถูก ความคิดด้านลบนะครับเข้าครอบงำได้ง่ายๆนะครับแล้วก็พี่น้องประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึง ความคิดด้านลบนะครับเข้ามาแล้วทำให้เขาไม่ประสบผลสำเร็จนะครับและวิธีการที่จะทำให้ความความคิดพวกนั้นนะครับหายออกไปนะครับทำได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองของจริงๆกันเลยนะครับว่ากระบวนการภายในของเราใต้สำนึกแล้วก็จิต ที่รับ รู้ของเรานะครับมันจะปฏิบัติการทำงานยังไงและเราจะ replace ปัญหาด้านลบๆนะครับที่เข้ามาทุกวันนะครับไม่ว่าจะมาจาก สื่อต่างๆนะครับวิทยุโทรทัศน์ คนรอบด้านนะครับที่ให้สิ่งลบๆกับเรานะครับทั้งๆที่เขาก็ไม่สำเร็จแล้วนะครับและเขาก็ต้องการให้เราเป็นเหมือนกับเขาเหมือนกันนะครับนั่นก็หมายความว่าดึงเราลงไปนะครับ เราลองมาดูนะครับว่าปฏิกิริยาเป็นไงเป็นยังไงนะครับเหมือนเอ่อที่ผมได้กล่าวแล้วใน session ที่สองนะครับพี่น้องกลับไปดู session ที่สองนะครับในหัวข้อย่อยนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับ รายละเอียดของมันนะครับจะเห็นว่า คนเรานะครับมันจะมี ตัว conscious แล้วก็ subconscious mind นะครับ อยู่ ในกระบวนการที่เรารับรู้นะครับและก็นำไปปฏิบัตินะครับสิ่งนี้นะครับเมื่อจิตใต้สำนึกของเรานะครับรับรู้นะครับ มันจะไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลถูกผิดยังไงนะครับแต่เมื่อเราตรึงเข้าไปในจิตใต้สำนึกแล้วนะครับจะนำมาพึ่งการ กระบวนการ action นะครับ ตรงนี้จะเกิดขึ้นแล้วก็สร้างผลลัพธ์ขึ้นมานะครับ นี่แหละครับที่สิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดนะครับแต่ปัญหาของมันนะครับจิตใต้สำนึกของเรานะครับ โดน ข้อมูลด้านลบนะครับตั้งแต่เรา เล็กๆนะครับ เรียนหนังสือโตขึ้นมานะครับ ถูกความคิดต่างๆรอบตัวเรานะครับสะสมมาตลอดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียด เนี่ยครับ ความคิดด้านลบนะครับมันก็จะมีสิ่งต่างๆเข้ามาเจือปนนะครับทำให้เป็นสีอย่างนี้นะครับ แล้วก่อนหน้านี้นะครับเป็นยังไงนะครับ นี่คือเคลียร์เลยนะครับตอนที่เราเกิดมาเห็นไหมครับ ใสสะอาดเลยนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ความคิดด้านลบต่างๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความคิดลบสื่อโทรทัศน์สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับด้านลบๆต่างๆนะครับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์กับเรานะครับดึงเราลงนะครับเพราะฉะนั้นมันจะสะสมเข้าไปนะครับแล้วมันจะมาสะสมถึงจุดนี้ นะครับ เมื่อสะสมตรงจุดนี้แล้วนะครับทำให้เรา มีความคิดว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้สิ่งต่างๆที่เป็นเป้าหมายที่เรา set up ไว้นะครับไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง พี่ๆลองหยิบ goal card ขึ้นมาดูนะครับแล้วก็อ่านมันนะครับว่าสิ่งที่เราเขียนไปนะครับอ่าคืออะไรนั่นคือเป้าหมายนะครับสิ่งที่เราต้องการจะไปแต่อุปสรรคของมันนะครับ ก็คือ subconscious นะครับของเดิม จิตใต้สำนึกของเดิมนะครับมันบล็อกอยู่นะครับ เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เสียงคนรอบข้างนะครับ ดึงเราลง แล้วก็ใส่ความคิดลบๆเข้าไปนะครับ วิธีเดียวที่จะ นำตัวนี้ออกนะครับ ความคิดเดิมๆออกนะครับ ไม่ใช่แค่เอาไปเทนะครับมันเทไม่ได้เพราะความคิดมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะครับ วิธีเดียวนะครับที่ทำได้นะครับคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ อ่า นี่คือน้ำสะอาดนะครับน้ำสะอาดนะครับเราสามารถที่จะ ดื่มได้นะครับ สุดยอดนะครับอ่ะ วิธีเดียวนะครับก็คือนำความคิดใหม่ๆนะครับใน AUTOMATED INCOME นะครับที่เรา set up เป็นขั้นเป็นตอนในการที่จะ replace ความคิดลบพวกนี้ออกนะครับศักยภาพด้อยๆเดิมๆที่เราคิดว่าไม่เป็นเป็นไปไม่ได้นะครับมี limit ไม่สามารถทำได้หรอกไม่ไม่ไม่สามารถที่จะ อ่าไปรับเงินตรงจุดใหม่ได้หรอกอะไรเงี้ยนะครับความคิดนี้จะถูกแทนที่ด้วย เทคโนโลยีใหม่ความคิดใหม่แนวความคิดใหม่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ผมก็จะเท นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เข้าไปเรื่อยๆ มันก็จะทำไมครับ อ่าสิ่งนี้มันก็จะค่อยๆจางถูกไหมครับ แต่มันยังไม่หมดทันทีทันใดนะครับมันยังไม่หมดทันทีทันใดเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมันก็ยังมีความคิดเดิมๆอยู่ใช่ไหม นะครับ แต่ว่ามันก็ค่อยๆจางลงไปนะครับเราใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าน้ำที่สะอาดนะครับเราใส่ลงไปเรื่อยๆจน ความคิดเดิมๆนะครับเริ่มถูกแทนที่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอา น้ำใหม่นะครับ เพิ่มเติมนะครับใส่เข้าไปนะครับ เอาละครับพี่วิ่งน้องเห็นไหมครับ เอาละครับผมจะแทนที่ไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับเริ่มจางแล้วเห็นไหมครับ เริ่มจางแล้วนะครับ เริ่มจางแล้วนะครับ อ่าเราก็แทนที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนน้ำเนี่ยนะครับ ถูกแทนที่นะครับความคิดเดิมๆนะครับที่มีอยู่นะครับในขณะเดียวกันนะครับเราก็จะมีความคิดเดิมๆนะครับ เข้ามาเหมือนกันนะครับ ความคิดเดิมๆของเรานะครับที่น้องคงรู้ว่านี่คืออะไรนะครับมันทานได้นะครับแต่ไม่ดีกับสุขภาพเลยนะครับเอาเข้ามาอีกนะครับ เอาสิ่งแวดล้อมปัจจุบัน ความคิดปัจจุบันนะครับเข้ามาอีกเพื่อนรอบข้างบอกเป็นไปไม่ได้หรอกแหมเธอมาจะมาจับรายได้มากกว่าเดิมได้ไงเงินเดือนเธออยู่แค่ สามพัน ก็ สามพัน แค่นี้แหละนะครับเงินเดือนเธออยู่หมื่นกว่าบาทก็แค่นั้นแหละไม่มีทางหรอกใช่ไหม อ่าแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือ AUTOMATED INCOME นะครับเทคโนเทคโนโลยีใหม่นะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับพี่น้องใส่เข้าไปนะครับเรื่อยๆนะครับจน ทำไมครับน้ำนะครับถูกแทนที่ ครับเราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับน้ำให้แทนที่ความคิดเก่าๆเดิมๆนะครับที่เป็นไปไม่ได้ทั้งหมดนะครับพี่น้องจะเห็นว่าเริ่มใสขึ้นแล้วถูกไหมครับ เอาแล้วครับใสขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใหม่ๆที่ได้จาก AUTOMATED INCOME นะครับสิ่งนี้นะครับจะถูกแทนที่นะครับ ด้วย สิ่งเดิมๆที่มีอยู่ในความคิดของพี่น้องนะครับ แล้วก็เข้าไปแทนที่ทุกวันนะครับทุกวันนะครับเป็น session หนึ่งถึงสามสิบนะครับจนทำไมครับ แก้วของพี่พี่น้องนะครับ เริ่มที่จะ ใสขึ้นเห็นไหมครับ ใสขึ้นเห็นไหมครับ จนทำไมครับ สีเริ่มที่จะเป็น ใสแจ๋วนะครับเหมือนน้ำ ที่บริสุทธิ์นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ทุกวันนะครับ เราก็จะเติมเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไล่ความคิดเดิมออกทั้งหมดนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับเริ่มใสแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า โอเค เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหมครับเริ่มใสแล้วนะครับนี่ก็คือการกระบวนการที่เรา replace แทนที่นะครับระบบเดิมๆนะครับที่เรา โดนหล่อหลอมมาตลอดนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมเดิมๆที่ดึงเราลงนะครับ พี่น้องจะเห็นได้ว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นทันทีทันใดนะครับจะใช้เวลานะครับและขึ้นอยู่กับคนคนนั้นด้วยนะครับว่ามีความมุ่งมั่นขนาดไหนนะครับหากเขามีความมุ่งมั่นมากนะครับสิ่งใหม่ๆที่อยู่ใน AUTOMATED INCOME เป็นขั้นเป็นตอนนี้นะครับถูกเทใส่ไปทุกวันนะครับ ล้างจิตเดิมนะครับที่บล็อกทั้งหมดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับมันจะถูก replace ออกนะครับแล้ว เทคโนโลยีนี้นะครับจะทำให้พี่น้องเข้าไปจับเม็ดเงินสูงกว่าเดิมมีระเบียบมีวินัยชีวิตเปลี่ยนไปมากกว่าเดิมนะครับกรอบคิดทุกอย่างนะครับเปลี่ยนไปนะครับทำให้กระบวนการคิดต่างๆนะครับเปลี่ยนไปเหมือนที่ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับ ความคิดต่างๆนะครับ ที่มีอยู่นะครับเดิมๆของเราเนี่ยสมมุติว่ามันจะเป็นตัวแปร อ่า x นะครับ ตัวแปร x นะครับ ตัวแปร x เข้ามานะครับเพราะฉะนั้น x ก็จะถูก เข้ามาแทนที่ในตัวจิตใต้สำนึกของเรานะครับตั้งแต่เรา เล็กๆแล้วก็เรียนรู้เรียนหนังสือนะครับจนโตขึ้นมานะครับตัวแปร x นี่ยังอยู่นะครับเปรียบกับน้ำสีดำเมื่อกี้นะครับ เมื่อผมบอกว่ามีตัวแปร y มีตัวแปร y ใหม่ที่จะทำให้พี่น้องเปลี่ยนไปสามารถที่จะจับเม็ดเงินได้มากยิ่งขึ้นนะครับตัวแปร x มันก็จะค้านนะครับบอกเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่าตั้งแต่โตมาเนี่ยนะครับจากเทคโนโลยีเก่าๆนะไม่เคยมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อเราใส่ตัวแปร y เข้าไปนะครับเกิดอะไรขึ้นครับ y มันจะเข้ามานะครับ แล้ว y นะครับจะถูกดึงเข้าไปในจิตใต้สำนึก นะครับ เมื่อ y ถูกดึงเข้าไปจิตใต้สำนึกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ x กับ y มันจะตีกัน ตรงนี้แหละครับเหมือนที่ผมเทน้ำเข้าไปเห็นไหมครับน้ำสีดำกับน้ำบริสุทธิ์เห็นไหมครับมันจะตีกันนะครับถ้าคนที่ไม่โฟกัสพอคนที่ไม่มุ่งมั่นพอนะครับตรงนี้นะครับคนนี้นะจะกลับไปที่เดิม กลับไปตรงจุดเดิม จุด comfort zone ของเดิมนะครับและตรงนี้นะครับเกิดกับคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเหลว fail นะครับ ไม่สามารถที่จะนำตัวเองก้าวข้ามจุดใหม่ไปได้ ครับสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือให้ตัวแปร y เนี่ยนะครับใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจะให้พี่น้องไปอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับก็คือจุดที่คนที่ประสบผลสำเร็จนะครับเปลี่ยนชีวิตจากจุดเดิมนะครับที่คนส่วนมากเป็นกันนะครับแล้วก้าวเข้าสู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เทคนิคเป็นขั้นเป็นตอนที่เรากำลังที่จะ สื่อสารให้พี่น้องตอนนี้นะครับ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะครับจะเข้าไป จับเทคโนโลยีใหม่นะครับและก็ระบบ วินัยนะครับการทำงานแบบใหม่นะครับที่สามารถที่จะ leverage สิ่งที่เราทำได้มากยิ่งขึ้นผลลัพธ์สูงมากยิ่งขึ้นและได้เงินสูงมากยิ่งขึ้นนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่พี่น้องนะครับ จะได้รับนะครับต่อไปนะครับในขั้นตอนด้านล่างนี้นะครับพี่น้องเข้าไปศึกษารายละเอียดนะครับและสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องหลังจากนี้นะครับจะเป็นปรากฏการณ์นะครับที่ไม่เคยเปิดเกิดขึ้นมาก่อนนะครับและจะทำให้ชีวิตของพี่น้องเปลี่ยนไปจากเดิมมากๆครับ ครับและนี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังจะสื่อสารนะครับส่งผ่านให้คนรุ่นต่อไปนะครับได้ใช้เทคโนโลยีนี้นะครับในการที่จะใช้ชีวิตทำเงินนะครับหรือ ทำงานต่างๆให้ smart มากยิ่งขึ้นทำงานได้ผลลัพธ์สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้นะครับ session ที่ห้านะครับ พี่พี่น้องเข้าไปดูรายละเอียดด้านล่างนะครับ ครับแล้วพี่พี่น้องคนไหนนะครับที่ต้องการที่เข้ามาดูรายละเอียดในการที่จะ set up ระบบนะครับเข้ามาที่ Pitak-AI นะครับพิมพ์ AI นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะ set up ให้พี่น้องเข้ามาดูรายละเอียดตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งถึงสามสิบนะครับก่อนถึง session ที่สามสิบนะครับพี่น้องจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะครับและเม็ดเงินที่เข้ากระเป๋าของพี่น้องนะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับครับวันนี้ผม Pitak-AI ต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ